นี่ครับสมัยทุกวันนี้เขาไม่เอาข้าวใส่โถกันแล้ว
ใส่
นี่
แพ็คสะดวกร้อนด้วย
นี่ใช่ร้อนอุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะเดี๋ยวถังนั้น
เนี่ยหลังจากแพ็คเสร็จแล้วไม่เป็นเดนอีกด้วย
ใช่
อ่า
ไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่นี่
ตักไปเป็นเลน
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว ใส่ถุงสำหรับคนที่ กินพอปานกลางพอประมาณถุงนึงอิ่มพอดี
ค่ะแพ็คไว้
ถ้าคนกินน้อยๆนี่ก็ถุงหนึ่งกินไม่หมดนี่ก็ยังแบ่งกันได้สองจาน ไม่เป็นเดนเนาะ
ค่ะไม่เป็นเดน
อ่าสบายมาก หลังจากแพ็คเสร็จแล้วนี่ก็ ใส่ใส่ถังน้ำแข็งรักษาอุณหภูมิไว้ได้เป็น ครึ่งค่อนวันนู่นน่ะไม่มี
ไม่มีบูดไม่มีเสีย
ไม่เย็นไม่ชืดเนาะ
ค่ะ
ไม่มีบูดนี่ครับ ข้าวสวยที่ใส่ถุงแพ็คเมื่อกี้เขาก็จะเก็บไว้ในถังน้ำแข็งนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิ ปึ๊บนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย เปิดออกมาเมื่อไรก็อุ่นอยู่เสมอ <laughs> พร้อมรับประทานกับแกงอร่อยๆเลย สมัยก่อนนี่จะต้องเอา เอาเอาหม้อข้าวสวยตั้งอยู่บนเตาตลอดเนาะ อุ่นตลอดอันนี้สบายเลยอ่าแค่นี้ สมัยนี้ <laughs> การ เลี้ยงแขกนะครับก็ไม่ต้องเอาข้าวสวยใส่หม้อใส่โถ เขาใส่ถุงมาแบบนี้ถุงพลาสติก แล้วก็ข้าวสวยนี้ ยังร้อนๆอยู่เลย เขาใช้วิธีใส่ ตู้ ตู้พลาสติกที่ใช้เก็บน้ำแข็ง แล้วก็เอาข้าวสวยนี้ใส่ถุงแล้วก็ใส่ไว้ในตู้ ตู้แช่นะ ก็จะรักษาอุณหภูมิ ความอุ่นไว้ได้นาน ข้าวก็ไม่เป็นเดน เวลารับประทานก็ สามารถจะแบ่งรับประทานได้อันนี้ก็คือ อ่า ถุงเดียว แบ่งได้สองจานสำหรับคนรับประทานน้อยๆนะครับ ถ้าหากว่าตักเป็นโถก็ รับประทานไม่หมดก็จะชืดแล้วก็เป็นเดนอันนี้ก็เป็นวิธีการสมัยใหม่ที่นิยมทำกัน ก็ทำให้สะดวกนะครับ แสดงว่าอร่อยนะ
คือเพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงแต่ว่าโอเค
แกงจืดอะไรเป็นไง ตักดู
ยังไม่ได้ชิม
เขียวหวาน
เลยที่สองครับ
แสดงว่าอร่อย
อร่อย
มาอีกหน่อย
พอ